สวัสดีครับ วันนี้ Channel Beef Auto มีรถ BMW E สามเก้า ห้าสองสาม ไอ ในราคาเพียงแค่หลักหมื่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
ถ่ายสภาพภายนอกกันให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรอบคันเนาะ ล้อแม็กก็ทำสี ทำสีดำมาแต่มันมันเริ่มลอกแล้ว ให้ดีก็ไปทำสีล้อใหม่ คันนี้ได้ชุดแต่งด้วย กันชนหน้า เอ็ม ห้า กระจังหน้า M ตำหนิ หาซื้อมาใส่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อันนี้ อ่าเบาะก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้สามารถที่จะทำสีได้ มันไม่เยอะนิดเดียวไม่ขาดอะไร อ่า คันนี้ได้เบาะแท้นะ เบาะหนังแท้เดิมๆนะครับ
ก่อนเราจะไปดูห้องเครื่องกัน รถคันนี้รายการอะไหล่ที่เพิ่งเปลี่ยนเดือนมีนาคม หกเจ็ด มี ดังนี้ครับ หนึ่ง Air Mask สอง คอยจุดระเบิด สองตัว สาม คอมแอร์ สี่ ลูกรอกสายพานแอร์ ห้า โช้คสายพานแอร์ หก น้ำมันเกียร์ เจ็ด หม้อลมเบรก แปด เซ็นเซอร์ เอ บี เอส ล้อหลังข้างขวา เก้า น้ำมันเบรก สิบ ไฟท้ายเปลี่ยนของถอดญี่ปุ่น สภาพสวยไม่แตกลายงาครับ ก่อนเปลี่ยน Air Mask และคอยจุดระเบิด รถมีอาการเร่งไม่ออก อัตราเร่งไม่ดี อืด หลังทำตอนนี้เร่งแซงทันใจปกติดี เหมือนรถที่พร้อมใช้งาน สอง คอมแอร์ ก่อนที่จะเปลี่ยนรถมีอาการแอร์ไม่เย็นมีแต่ลม ทุกอย่างแรงปกติเพียงแต่ความเย็นไม่มี คอมแอร์ไม่มีกำลัง ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำสู้แดด แม้จะภายนอกองศา สี่สิบห้า องศาก็ถือว่าเอาอยู่สบายๆครับ สาม หม้อลมเบรก น้ำมันเบรก ก่อนเปลี่ยนหม้อลมเบรกรถมีอาการเบรกแล้วลึก จม เบรกไม่ค่อยดี หลังทำเบรกเป็นปกติเบรกดีเอาอยู่สบายๆครับ สี่ ไฟท้ายก่อนเปลี่ยน มีแตกลายงา มีไฟโชว์ที่หน้าปัด เนื่องจากคันนี้เดิมใส่ไฟแต่งมา ทำให้ไม่สวยและน่ารำคาญลูกตา หลังจากเปลี่ยนไฟท้ายไฟไม่โชว์แล้วครับ และก็สภาพสวยของถอดญี่ปุ่นไม่มีแตกลายงา
เครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบนะ เดินเรียบนิ่งปกติครับ
เสียงที่ดังที่ได้ยินนะครับ มาจากโช้คตั้งสายพานกับลูกรอกสายพานไดชาร์จ อันนี้เดี๋ยวจะจัดการเปลี่ยนให้นะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่าย
ลองขับ e สามเก้า นะครับผม ที่ไฟโชว์อยู่นี้ เอ บี เอส ก็คือปั๊ม power เริ่มไม่ดี ก็ยังขับได้ปกติ แต่เวลาจอดจะฝืดๆหน่อยพวงมาลัย จะมีเสียงหอนของปั๊ม power นิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ส่วนไฟ airbag เนี่ย ก็ต้องดูว่าเสียจุดไหน อันนี้ยังไม่ได้เช็คดูครับ ปั๊ม power ก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท ส่วน airbag ก็พอๆกันราคาถ้าจะทำ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ส่วนตรงกลางไม่เกี่ยวเป็นไฟ เอ เอส ซี นะครับ ไม่เกี่ยว ใช้ปกติ อี สามเก้า ก็เป็นรถที่ขับได้ดีมาก ไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือว่าขับในเมือง ก็ดีเช่นกัน แต่ถ้าเดินทางไกลจะเหมาะกว่า เพราะว่าถ้าในเมืองก็จะกินน้ำมันนะครับ เครื่องหกสูบ แต่ถ้าเดินทางไกลสบายครับ ไม่ได้กินน้ำมันมากมายอะไร หรือสามารถจับดมแก๊สได้ เครื่องตัวนี้ทนแก๊สไม่ต้องคอยตั้งวาล์วนะครับ เป็นวาล์วไฮดรอลิก บางคนใช้แก๊สจนถึงห้า ห้าแสนหกแสนกิโลก็ไม่เห็นพัง ถ้าดูแลรถดีตามระยะ ติดตั้งกับช่างแก๊สที่ได้มาตรฐานอุปกรณ์มาตรฐาน ไม่มีปัญหาแน่นอน ใช้ได้ไม่ต่างกับน้ำมันเลย ก็จะลองขับให้ดูประมาณนี้นะครับ สรุปสั้นๆง่ายๆ รถคันนี้เครื่องเกียร์ดีปกติ ช่วงล่างแน่น โอเคครับ เดี๋ยวขอหยุดการถ่ายคลิปไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถ่ายภายนอกให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนแดดจัดๆนะครับ ตำหนิมันจะมีอันนี้เป็นรอยรอยฟิล์มนะ ถ้าให้ดีไปติดฟิล์มหน้าใหม่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แกะออกนะเนี่ย มันเป็นรอยฟิล์ม ฟิล์มมันมีลอกๆ หรือจะฝากผมติดก็ได้ ฟิล์ม ฟิล์มที่ไม่แพงก็คันหนึ่งประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท ทั้งคัน ร้อนมาก นี่ครับ รอบคัน อ๋อ แล้วก็ประตูบานนี้เปิด เปิดจากข้างนอกไม่ออก ต้องเปิดจากข้างใน อันนี้สลิงเสีย รู้สึกจะค่าซ่อมประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แต่ว่านอกนั้นเปิดได้หมด